ก็วางไปแต่พอเข้าในรายการปุ๊บผมบอกจริงนะว่า คือ หลายคนถามผมว่า ผมช็อกไหม ผมไม่ช็อกนะ
อืม
ผมไม่ได้ช็อกนะเพราะทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปตามครรลองของแม่พูดมันเป็น
จริง
step 1 2 3 4มันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่แบบอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นะแต่ถามว่า งงตรงไหนผมงงตรงที่ว่าผมไม่คิดว่าแม่จะพูดขนาดนี้ไง
อืม
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ว่าผมก็มองประเด็นออกอะว่าอะไรมันคืออะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมบอกเลย ผมอะ พี่ทำมาตั้งแต่วันแรกรถเมย์ตั้งแต่วันศุกร์พี่คุยกับคุณเปิ้ลนาคอนคุยกับกู้ภัยคุยกับต่างๆนานาคุยกับคนที่ลงคนเรือพี่คุยหมดแล้ว
ค่ะ
วันศุกร์นะหลังจากนั้นมาวันจันทร์พี่คุยกับคน4คนก็คือที่อยู่บนเรือพี่คุยกับ2ชั่วโมงวันนั้นนะวันต่อมาเนี่ยพี่คุยกับนิติเวชพี่คุยกับนักอาชญาวิทยาพี่คุยกับแอนนาพี่คุยกับฮิปโป
นากับฮิปโป ค่ะ
พี่ก็ฟังข้อมูลทั้งหมดมาแล้ววันต่อมาพี่คุยกันข้อกฎหมายก็คือคุยกับทนาย4คน นะฟังข้อกฎหมายว่าเรื่องนี้จะไปทางไหน
อืม
วันต่อมาพี่คุยกับตำรวจคือตำรวจไม่ใช่ตำรวจที่ทำในคดีแต่เป็นตำรวจที่เรียกว่า เป็นอดีตนายตำรวจ2ท่านซึ่งก็จะมีมุมมองเรื่องของการทำงานของตำรวจแล้ววันนั้นก็มีเชียร์ที่คำพรแล้วก็มีทางฝั่งของคุณแตงไปนั่งคุยด้วยคือพี่ฟังหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
ค่ะ คุณแตง อืม
พี่ลำเลียงเหตุการณ์มาตลอดแล้วทุกครั้งที่มีข่าวหรือเวลาที่แบบมีไลฟ์อะไรพี่จะเข้าไปฟังเอง
อืม
พี่จะเก็บข้อมูล แล้วพี่ก็จะประเมินแล้วว่า พี่รู้ว่า คนนี้เป็นยังไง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 พี่ว่าพี่พออ่านออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่แม่มานั่ง พี่ก็พอจะอ่านออกว่า พูดไงดีวะ พี่ก็พอจะอ่านออกอ่ะพี่ก็พอจะรู้แหละ ว่ามันจะต้องเป็นยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้แบบตื่นตระหนกหรือว่าตกใจอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าที่ตกใจคือไม่คิดว่าแกจะพูดเยอะขนาดนี้ ซึ่งพี่เองก็พยายามที่จะห้ามแกเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าพอเบรกพี่ก็บอกแม่ใจเย็นนะ แบบเดี๋ยวมันจะแบบมีมันประเด็นพูดอย่างนี้มันละเอียดอ่อนมันจะไม่ดีอย่างเงี้ยแต่แม่บอกไม่เป็นไรมันคือความจริง
อืม
พี่ก็แบบ พี่ก็เหนื่อยอ่ะพี่ก็ไม่รู้ทำยังไงพี่เอาโอเคก็เหมาะแล้วแต่มุมแม่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่รู้เลยว่า หลังจากสัมภาษณ์10 นาทีแรกอ่ะ เกือบจะเบรกแรกพี่รู้เลยว่าประเด็นวันนี้ แม่งเปลี่ยนละ ประเด็นเปลี่ยนละ แล้วมันก็จริงๆ
หนูเห็นยอดในไลฟ์ของพี่อ่ะมันค่อยๆขยับจริงๆ